งานนี้ทำไมมันเหนื่อยแบบนี้เนี่ย จริง ลูกค้าฉันนะ อะไรก็ไม่รู้ เล่นตัวเป็นบ้าเลย เล่นตัวอะไร ได้ข่าวว่าแกไปแช่งเขานี่ ใช่ เห็นว่าได้ไปนอนเล่นที่โรงพยาบาล ก็ฉันหมั่นไส้นี่ บริษัทบ้าอะไรก็ไม่รู้ นัดก็ไม่เป็นนัด บ่ายเบี่ยงไม่ให้เจออยู่ได้ ของฉันนะ กำลังจะไปได้ดีเลย แต่กลับได้ยินเสียงบ้าๆนั่น เจ้าของร้านคิดว่าฉันบ้า เลยโยนฉันออกมาจากร้าน น่าสงสารจัง ไม่ต่างกับฉันเลย อยู่ๆนะ ฉันก็ควบคุมพลังตัวเองไม่ได้ ทำให้เจอวิญญาณเข้าจังๆเลย รีบหนีออกมาแทบไม่ทัน โธ่ ยายน้องน้อย น่าสงสารอ่ะ เอ็นดู แกยังมีหน้ามาว่าคนอื่นเขาอีกนะ ได้ข่าวว่าแกก็โดนเขาไล่ออกมาเหมือนกันนี่ ก็ไล่จริงๆนั่นแหละ แต่ฉันจับดูแล้ว น่าสนุกดี เลยว่าจะทำต่อ แต่งานครั้งนี้แปลกจริงๆนะ ฉันยังไม่ได้เปิดใช้สัมผัสก็รับรู้ได้แล้ว แถมยังเป็นพลังงานไม่ดีอีกด้วย แล้วมันอันตรายหรือเปล่า ถ้าเห็นท่าไม่ดี ก็ยกเลิกเลยนะ พลังงานน่ะพอทน แต่คนนี่พอเลย คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ หลงตัวเองเป็นบ้า ทนทนเอาหน่อยแล้วกันแก ก็เขาหล่อนี่ ว่าแต่แกเถอะ เห็นว่าไปเจอแฟนเก่าเหรอ แล้วยายเพื่อนตัวร้ายนั่น ย้ายมาด้วยปะ ไม่รู้สิ ยังไม่เจอเลยอะ แต่ก็คงย้ายมาด้วยแหละมั้ง แต่ถึงย้ายมาฉันก็ไม่สนใจหรอก ให้มันจริงเถอะ อย่าให้เห็นนะ ว่าหนีไปร้องไห้อีกนะ พอพอ แยกย้ายกันไปพักผ่อนได้แล้ว พรุ่งนี้เราต้องทำงานกันอีกนะ พูดดีมาก โมนา พรุ่งนี้ฉันไปพร้อมแกนะ สร้างเรื่องไว้ ก็เลยจะไปชดใช้สินะ รู้ดีจริงๆเลยนะแกเนี่ย แค่มาถึงที่นี่ ฉันก็เหนื่อยใจไว้รอแล้วอะ เอาน่า วันนี้มันอาจจะราบรื่นก็ได้ ว่าแต่ เราก้าวขาข้างไหนออกมาจากบ้านนะ ใครมันจะไปจำได้กันเล่า ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้ก้าวทั้งคู่พร้อมกันเลย บอกแล้วก็ไม่ฟัง แกจะบ้าหรือไง ก็ต้องก้าวข้างที่มันดีที่สุดสิ พร้อมกันเดี๋ยวก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอก โอ๊ะ นั่นมันใครกันล่ะเนี่ย หยุดเลย ฉันรู้นะ ว่าแกจะพูดอะไร รีบเข้าไปเยี่ยมลูกค้าแกกันเถอะ ก็ได้ ฉันยอมให้ครั้งหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ เรามาจากบริษัท jessi ค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นหรือยัง
ครับ ก็ดีขึ้นแล้ว ว่าแต่ข้างนอกไม่มีคนเหรอ ทำไมพวกคุณสองคนถึงเข้ามาได้
มีนะคะ พวกคนไข้ หมอ พยาบาล ก็มีปกติเหมือนที่อื่นทั่วไป
ผมเป็นเพื่อนเล่นคุณเหรอ ผมหมายถึงคนเฝ้าหน้าห้องผมน่ะ
ไม่มีนะคะ
หายหัวไปไหนของเขาเนี่ย ผมไปดูหน่อยแล้วกัน
เอ๊ะ อย่าเพิ่งลุกค่ะ รอหมอก่อนดีไหมคะ ระวังค่ะ
พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
ก็ล้มไงถามมาได้ แล้วคุณเห็นพวกเราทำอะไรกันล่ะคะ นั่นน่ะสิ เป็นใครถึงมายุ่งเรื่องของคนอื่น
ผมเป็นหมอเจ้าของไข้ ทีนี้ยุ่งได้รึยังครับ
งั้นก็เชิญยุ่งตามสบายเถอะค่ะ นั่นสิ เดี๋ยวฉันมาเยี่ยมใหม่นะคะคุณโอโซน ให้คุณหมอเขาดูอาการคุณไปก่อนแล้วกัน
อาการเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกดีขึ้นรึยัง ก็โอเคขึ้นแล้วครับ แต่เหมือนว่าค่ามันจะยังไม่คงที่ ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ควรจะนอนดูอาการที่นี่สักคืน ผมโอเคขึ้นแล้วจริงๆนะครับ เชื่อผมเถอะครับ ถ้าอยากหายเร็วๆ ว่าแต่คุณกับผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกันเหรอครับ เจ้านายกับลูกจ้างมั้งครับ แค่นั้นเหรอครับ แล้วคุณอยากให้ผมตอบว่าอะไรล่ะครับ พักผ่อนเถอะ ระหว่างนี้ถ้ามีอะไรก็กดเรียกได้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวดึกๆผมจะแวะมาดูอาการคุณใหม่ เป็นอะไรของเขาวะเนี่ย
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ กดยัง กดเลย ขอบคุณจ้า